อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ <laughs> สาวข้างบ้านค่ะ <laughs> ฝอยทองค่ะ <laughs> ฝอยทอง ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะได้ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจ้า ฝอยทอง เป็นสาวข้างบ้านนะคะ เพิ่นเป็นลูกหักของยาค่ะ มีสองตัว ตัวหนึ่งชื่อเปียกปูน ตัวหนึ่งชื่อฝอยทอง ตัวนี้ชื่อฝอยทอง ฝอยทอง ฝอยทอง วันนี้วันที่สิบหกนะคะ มันมาสุขุสุคนเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ฝอยทอง มันมาสุขุสุขคน ไม่เจ็บไม่จน สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยจ้า วันนี้ เอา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 เออเออฝอยทอง พ่อเขาเป็นนู่นนะคะ หนุ่มข้างรั้วทางฝั่งโน้น กระโดดข้ามรั้วมา พ่อเขาเป็นแมวไทยที่หล่อมาก ฝอยทองก็เป็น แม่เขาเป็นแมวเปอร์เซียหิมาลายันค่ะ ชื่อมีตังนะคะ แม่เขา ฝอยทองเปียกปูนไปไหนลูก พี่เปียกปูนไปไหน พี่เปียกปูนไปไหนอะพี่เปียกปูน ยายขอถาม อันน่ะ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 ขอจับหน่อย ดูอุ้ง ดูอุ้ง เปียกปูนฝอยทองฝอยทองดูค่ะ น่ารักมากมากฝอยทอง ฝอยทอง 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 หลงรักสาวข้างบ้าน รักสาวข้างบ้านนะลูกเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ พบพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ